ขอนำเสนอการสรุปธรรมะเป็นภาษากลางของคุณดีใจ นามสมมุติขอรับ
กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ด้วยความเคารพอย่างสูง ข้าพเจ้าได้รับอนุญาตให้ได้มาเผยแพร่ธรรม ในหัวข้อธรรมชื่อเรื่อง การก้าวออกจากทะเลทุกข์ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆที่ได้สนใจรับฟังธรรม ได้ทำความเข้าใจและพิจารณาธรรมนี้ร่วมกันได้เลยนะ ว่าเราจะออกจากทะเลทุกข์ ออกจากวัฏสงสาร จากโลกที่มันวุ่นวายที่เราอยู่ทุกวันนี้ได้อย่างไร เพราะว่ามันมีสิ่งต่างๆมากมายที่มันมาคอยหลอกล่อลวงเรา ทำให้เราต้องไปหลงติดกับดัก เหมือนปลาที่ติดเหยื่ออยู่ในกรงเลยนะเพื่อนๆนะ หาทางออกก็ไม่เจอ ก็เลยต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปแต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าเราจะออกจากทะเลทุกข์ออกจากการเวียนว่ายตายเกิด เราก็นำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่เราจะได้ก้าวเดินออกจากทะเลทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดนี้ให้มันได้ ควรจะก้าวเดินยังไงต่อไปนั้น เราก็มาพิจารณาร่วมกันได้เลยนะก้าวที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องอยู่ในกรอบของศีล ควรที่จะต้องรักษาศีลให้ได้ เพราะถ้าเรารักษาศีลได้แล้ว ศีลก็จะรักษาเรา ไม่ให้เราไปทำผิด ทำสิ่งไม่ดีอีก ที่จะเป็นเหตุแห่งทุกข์ ก้าวที่สอง ธรรม คือพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา เช่นนั้นเอง ไม่ควรที่จะไปยึดไปหลง เรารู้เข้าใจตามจริงได้แล้ว จิตเราก็จะได้คลายออกจากความยึดหลงนั้น และหลักธรรมก็จะเป็นแผนที่ช่วยนำทางให้เราได้ก้าวเดินออกไปได้อย่างถูกต้อง ก้าวที่สามที่จะทำให้เราก้าวออกได้ก็คือ สมาธิ สมาธินี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะเพื่อนๆที่เราจะต้อง ทำสมาธิให้มันได้ เพราะว่าถ้าเราทำสมาธิจิตให้เรานิ่งตั้งมั่นอยู่ ได้แล้ว จิตเราก็จะเกิดเป็นพลัง เป็นสมาธิเป็นพลังที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะต่อสู้กับกิเลสสิ่งที่มันยั่วยวนเข้ามาได้ เราก็จะได้ไม่ไปอ่อนตามกิเลสได้อีกต่อไป เพราะเรามีสมาธิตั้งมั่นแล้ว ก็จะเข้าสู่ก้าวที่สี่ต่อคือ ปัญญา ปัญญาที่เราฝึกฝนมา จนจิตเราสามารถรู้ตื่นเห็นได้ตามความเป็นจริงแล้วนั้น ก็จะช่วยถอดถอนตัดกิเลสออกจากความรักโลภโกรธหลง ปัญหาวุ่นวายต่างๆจะเยอะมากมายขนาดไหน ถ้าเรามีสติปัญญา ควบคุมได้แล้ว สิ่งต่างๆที่เข้ามา ก็จะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะเพื่อนๆเปรียบเสมือนมีดที่เราลับคมแล้ว ก็ย่อมจะตัดขาดได้ในทุกสิ่งเลย และปัญญาก็เปรียบเสมือนดั่งกระจก ที่ใสที่คอยส่องดูเราอยู่ ว่าเรายังหลงติดอะไรอยู่ไหม และยังช่วยถอดถอนตัดขาดจากกิเลสตัณหาต่างๆได้อีก นี่ปัญญา เพราะฉะนั้น เราจะออกจากทะเลทุกข์ให้ได้นั้นเพื่อนๆเราจะต้องฝึกฝนปฏิบัติตนเอง ให้มันได้ในสี่ย่างก้าวนี้นะที่เราพิจารณาไป ก็คือศีล ธรรม สมาธิ ปัญญา ฝึกฝนปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะสามารถก้าวออกจากทะเลทุกข์ วัฏฏะสงสาร ออกจากโลกจักรวาลนี้ได้ ฝึกปฏิบัติ กัน อย่างตั้งใจก็จะได้ จริงนั่นแหละเพื่อนๆเนาะ ก็จะก้าวเข้าสู่ก้าวที่ห้า เราก็สามารถฝึกจิตออกจากสภาวะต่างๆภายนอก ที่มากระทบจนจิตเรารู้ตื่นได้ตามความเป็นจริง ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่เข้ามา จนจิตเราอยู่เหนือกายได้ จิตแยกกาย จนแยกกายออกจากจิตได้ สภาวะเป็นแบบไหนถึงไหนแล้วจิตเราก็จะรู้ตื่นได้ ก็จะก้าวเข้าสู่ก้าวที่6ต่อ ก็จะสามารถดำเนินชีวิต ไปได้อย่างผู้รู้ตื่นตามความเป็นจริงได้ และก็จะก้าวเข้าสู่ก้าวที่7ต่อไปคือ เราก็จะเห็นจิตเราดำเนินไปตาม เหตุของจิตที่จะต้องเดินไปตามเหตุของมันนั่นแหละ เห็นกายก็จะต้องดำเนินไปตามเหตุของกาย เห็นกิเลสก็เดินไปตามธรรมชาติของกิเลสที่มันจะเป็นไปตามกิเลสนั่นแหละ เห็นกรรมก็ดำเนินไปตามวัฏจักร ในกฎของกรรมที่มันจะต้องเป็นไป ตามกฎของกรรมนั่นแหละ ทุกอย่างก็จะเป็น เช่นนั้นเช่นนั้นตามธรรมดาของมันเองที่มันจะต้องเกิดที่มันจะต้องเป็นตาม ธรรมชาตินั่นแหละนะเพื่อนๆ พอเราเข้าใจในการดำเนินชีวิต รู้ตื่นเข้าใจแล้วตามความเป็นจริงแล้ว ว่า ย่างก้าวที่เราจะเดิน ออกจากทะเลทุกข์ออกจากวัฏสงสาร จากจักรวาลโลกนี้ได้ ก็คือ ก้าวแรกก็คือศีล ทำให้เราออกจากความวุ่นวายได้ ก้าวที่สองก็คือ ธรรม ซึ่งเป็นแผนที่คอยชี้นำทางให้เราได้ และก้าวที่สามก็คือสมาธิ เป็นกำลังหนุนให้ เราเดินต่อไปได้ ก้าวที่สี่ปัญญา ช่วยให้ เราได้ตัดขาดจากความยึดหลง ติดต่างๆได้นะเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้แหละก็เป็นกุญแจ สำคัญเลย ที่จะไขให้เราก้าวเดินออกจากทะเลทุกข์ ออกจากวัฏสงสารออกจากโลกจักรวาล โลกใบนี้ที่มันสับสนวุ่นวายที่เรายัง ไม่หาทางออกไม่เจอแต่ตอนนี้เรามาเจอทางออก ในหลักพระธรรมคำสอนนี้แล้ว เราก็ควรที่จะต้อง ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนสามารถออกจากทุกข์สู่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานที่เราจะก้าวออกจากทะเลทุกข์นี้กันให้ได้นะเพื่อนๆนะ สาธุ
ด้วยบุญกุศล ในการสรุปธรรมะเป็นธรรมทานในคราวครั้งนี้ ขอคุณดีใจนามสมมุติได้มีบารมีในการดับเพลิงเจ้ากรรมและมีบารมีในการขัดเกลาดวงจิตของตนเข้าสู่พระเจ้าด้วยเทอญสาธุ